อรุณสวัสดิ์ยามเช้าฮะ เช้านี้ แวะเติมพลังฮะ ชมสวน เดี๋ยวไปดูกัน ว่าผลผลิตเป็นไงบ้าง อรุณสวัสดิ์ยามเช้าฮะ เช้านี้ ไม่ได้ตื่นตีสี่ไม่ได้ปั่นตีห้า มีภารกิจต่างจังหวัด เลยแวะ ที่บ้านฮะ เติมพลัง เดี๋ยวชมสวน ยามเช้าฮะ ผลผลิตปีนี้ ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง ปลูก เพื่อความสุขฮะ ไปครับ ไปชมกัน บรรยากาศยามเช้าที่ บรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านนอกฮะ แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ไปดู หน้าฝนต้นไม้ก็จะชื่นใจฮะนี่อันนี้ต้นผักติ้วนะ นี่ นี่ผักติ้วกินกับลาบ นี่มะค่าโมง ประดู่ฮะ นี่ก็ประดู่ อายุประมาณ ห้าปีละ ในประมาณห้าปีโตไวมาก นี่นี่ กระต๊อบน้อยนะ นี่ นี่เป็นที่พัก เล็กๆอันนี้ต้นผักติ้วนะฮะ ต้นมะนาว โอ้ อันนี้หน่อไม้ หน่อไม้ไผ่ใช้ลำกินหน่อได้ฮะ กระท้อน เป็นลูกแล้วนะ แต่ลูกอาจจะยังไม่เยอะมากเดี๋ยวลองไปดูมี นี่ อ๋อลูกแล้วนี่ นี่ พอได้พอได้ ลูกใหญ่ก็มีนะนี่ โอ้โห นี่ มันเริ่มเลยฮะ พอได้กิน อยากกินก็ต้องปลูกอยากมีก็ต้องสร้างฮะนี่ ต้นหมากเม่านะ เป็นต้นที่ มันจะออกลูกทุกปีแต่ว่าไม่ค่อยติดหรือไม่ถูกกับภูมิประเทศด้วย นี่ หน่อไม้บงหวานมีแค่ กอเดียวก็พอ เวลามันออกนี่ค่อนข้างรกเลย มีไว้เฉยๆไป อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่ ทำใหม่นะ กอไผ่ เริ่มออกหน่อแล้วเริ่มแตก เริ่มมีลำแล้ว นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น นี่ โซนที่ปลูก ตะไคร้ของคุณยาย นี่ ปลาในร่อง ชมสวนไป บรรยากาศแบบ สบายๆนะอันนี้ต้นเงาะ เงาะกำลังโต ปลูกเมื่อปีที่แล้วนะ อันนี้ต้น อะไรนะ ม่อนไข่หรอ หรือเซียนท้อนะนู่นปลา ปลานิลนะ นี่เยอะ บรรยากาศโอ้โห ตะไคร้นี่ก็ คุณยาย ได้ขายเยอะแล้วนะ ขายตลอดนะ น้อยนาน้อยโหน่ง โอ้โห นี่ปลาซิวนะที่เห็น ยุบยับไปหมด เยอะแยะไปหมดนะ หายกยอปลาซิว บรรยากาศในสวน นี่ บรรยากาศรอบๆ อยากกินอะไรก็ปลูกอย่างนั้นนะฮะ ในร่องน้ำก็จะมีปลาฮะ ก็พาเด็กๆมา ตกปลาเรียนรู้วิถีธรรมชาติ พอได้อยู่ได้กิน เดี๋ยวไปดู โซนสวนป่าฮะ นี่ก็กำลังโต เดี๋ยวช่วงแรกๆเราจะต้องเลี้ยงลำก่อนนะ อ๋อโซนนี้ อุดมสมบูรณ์มาก ต้นมะละกอต้นเล็กๆ เป็นลูกแล้ว นี่พันเตี้ยนะอันนี้พริก ต้นแค่นี้ พอได้กินนะ มะละกอ ก็นี่เลย ปลูกแซมไป นี่ต้นมะละกอ ลูกสวยๆเลย ตะไคร้ อันนี้ม่อนไข่นะ อืม ไปไป โอเค ต้นพริกต้นพริก ดก โอเค ต้นม่อนไข่ สวยๆ แค่นี้ก็สุกแล้ว เดิมที่ตรงนี้เนี่ยเป็นทุ่งนา เป็นท้องนาอย่างเดียวเลย ไม่มีต้นไม้เลยฮะ เมื่อก่อน พื้นที่ที่เราเห็นเป็น สวนเป็นป่า เป็นร่องน้ำนะฮะ พื้นที่เดิมเขาก็คือเป็น พื้นที่ท้องนา แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แบบนี้ นี่ เดิมเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้เราปั้นมากับมือ เราสร้างจากใจฮะ จากการเขียนแบบ แล้วก็ลงมือทำ ก็เห็นอย่างที่เป็นนะฮะ นี่ นี่ก็เป็นอีก หนึ่งผลผลิตนะ อันนี้ไว้เป็นต้นพันธุ์นะ อันนี้ เขาเรียก ไผ่อะไรไม่รู้ไผ่ลวกอะ มาจากสกลนคร มาไกล จากสกล มาปลูกพิษณุโลก หน่อมันสวยกินอร่อยฮะ ลำก็ เอาไปใช้งานได้ แล้ววันนี้ นี่ฮะกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างวันนี้ เขาว่ามันพอเป็นไปได้ฮะนี่อะไรเอ่ยเชื้อเห็ดฮะ ถ้าเรามีต้นไม้แล้ว เราก็จะใส่เชื้อเห็ด นี่เป็นโซนสวนป่าฮะ อายุต้นไม้ก็สี่ห้าปี อันนี้เป็น ไผ่ซางหม่นฮะ ปีที่แล้วไม่ค่อยดกนะแต่ปีนี้ค่อนข้างเยอะ หน่อ หน่อเยอะลำใหญ่ละ อันนี้จะมีทางเอาไว้ใช้ลำนะ แล้วก็ เอา เอาไปกินหน่อนะ เริ่มหนาละเริ่มแน่นละ นี่จะเป็นโซนต้นไม้ฮะ ไม้ป่าทั้งหมดเลย นี่ต้นสัก มะค่าโมงมะฮอกกานียางนานี่ คุณยาย ได้ทีฮะผูกเปนอนตรงนี้เลย ลมรื่นเย็นสบาย เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ ไปใส่ตามโคนต้นยางนาดูว่าจะเป็นไหม ตามรากมันนะ ไปฮะ เนี่ย ตอนนี้เราอยู่ใน โซนสวนป่า อันนี้ต้นพยุง ต้นพยุง ต้นพยุงถ้าเขาอยู่ กับเพื่อนๆ ต้นไม้อื่นๆเขาก็จะ แข่งกันขึ้นเหมือนกันนะ มันก็ไม่ต้องคดงอเหมือนอย่างอื่นอันนี้ก็จะมีกิ่งแขนงบ้าง เดี๋ยวต้องตัดออกนะ นี่โซนสวนป่าฮะ ชมบรรยากาศ ร่มรื่นเมื่อก่อนก็หญ้าเยอะอะพอต้นไม้ เริ่มโตมันก็ หญ้าก็ไม่ค่อยมี ต้นไม้ก็เริ่มโตกันแล้ว ไปดู นี่ สวยงาม แค่นี้ก็สุขแล้วร่มรื่น ผลิตภัณฑ์ในสวน พริกไทย พอได้กินฮะ เนี่ย พริกไทยกำลังออก งามๆมะพร้าว นี่ อยากกินก็ได้กิน หวานหวานเจี๊ยบ มะนาว ลูกใหญ่ๆแล้ว นี่ มะนาว นี่มีอะโวคาโดนะ อะโวคาโดลูกโตแล้ว นะ ลูกอะโวคาโดอยู่นะนี่ อะโวคาโด ที่ห่อไว้ มะนาว มะนาว นี่พันธุ์นะ ทูนเกล้าอ่ะ นี่ ลูกใหญ่มาก โอ้โห ลูกใหญ่มากเลย นี่ ทุเรียน ทุเรียนโตแล้ว โอ้ นี่ก็ทุเรียน พุทรา นี่ ขิงข่ากระชาย อันนี้ลองกองลองกอง ผักหวานป่านะ น้อยหนาน้อยโหน่ง ลูกใหญ่มาก ให้ดู เนี่ย โอ้ไม่อะไรนะ นี่ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ยังไม่ได้ผลเลย มะนาว มะพร้าว ขนุน ลำไย มะม่วง ทุเรียน ต้นใหญ่ฮะ อีกไม่กี่ปีคงจะมีลูกให้เห็น ดูแลมาประมาณสองสามปีแล้ว อะโวคาโดอะโวคาโด ดูมะนาว เดี๋ยวกินมะพร้าวต่อ ไป นี่ มะนาว พอได้กิน ลูกใหญ่ ก็ร่อง ร่องสวน ฝรั่ง ฝรั่งนี่ต้องห่อนะไม่ห่อไม่ได้กิน แมลงเยอะฮะ นี่เป็น ร่องสวน เล็กมะนาว ส่วนนี้ก็เป็นต้นกล้วย นี่เป็นโซนเกาะกลางมีกล้วยหอม กล้วยเล็บมือนางน้ำว้า ขนุน นี่ดูขนุน ขนุนพันธุ์นี้แบบ ลูกใหญ่หวานกรอบนะ เนี่ย ต้นเตี้ยๆแทบจะ บนดินแล้ว ขนุน ขนุนส้มโอ นี่ส้มโอออกลูกแล้วส้มโอหลายรุ่น เขาแตงกวาก็มี หลายอย่างฮะ ดูปลีกล้วย ว่าใหญ่แค่ไหน เนี่ยปลี กล้วยน้ำว้านี่ เป็นมะพร้าว นี่ ขิงข่ากระชาย เยียบนะฮะ นี่ต้นกล้วย เดี๋ยวตัดต้นกล้วยก่อน มันคอหัก ต้นกล้วย ตะไคร้ ลองสวน ต้นกล้วยฮะ อันนี้มะยงชิดไม่โตเลย ตะไคร้เยอะตะไคร้คุณยาย ตอนนี้ตะไคร้ขายโลละสิบบาทนะ ทำไม่ทันเลยฮะ ตอนแรกก็ปลูก กันดินพังแต่ตอนนี้กลายเป็น เศรษฐกิจน้อยๆอันนี้มะม่วงหิมพานต์ นี่พวกนี้จะเป็นกล้วยเล็บมือนางนะ ลูกใหญ่ หอมหวาน ลูกเหนียว นี่ก็มีอะโวคาโด เป็นอะโวคาโดกับ ลองกองนะ ปีหน้าน่าจะเป็นลูก เงาะเงาะ มีเงาะเอาไว้แงะ ก็มายงชิดเอ้ยมีปลา มีเงาะ ส่วนนี้ต้นเงาะ เริ่มโตแล้วปีหน้าไม่แน่ใจจะเป็นลูกไหม เงาะแถวนี้มีอยู่สามสี่ต้นนะ นี่ก็เงาะ นี่ส้มโอ เริ่มโตแล้ว เดี๋ยวไปดูโซน น้ำ นี่ฮะ มีปลานะ ในร่องน้ำเล็กๆมีปลาด้วยนะทุกคน เชื่อมต่อกับโซน สวนป่า มะพร้าว มะพร้าวนี่ด้วงชอบเจาะกินนะ นี่ก็ออกลูกแล้ว ต้นขนุน ตายเรียบร้อย ส่วนสวนป่า ส่วนนี้ก็จะเป็น สวนป่าแล้วก็มีสระน้ำ ในน้ำก็ปลาค่อนข้างเยอะ พอได้กินฮะ สามร้อยหกสิบองศา สวยงาม เวลา มีโอกาสพักจากการทำงานประจำก็ มาเข้าสวน เดินชมสวน เดินเล่นไปฮะ สิ่งเหล่านี้ ไม่ได้เกิดเองตามธรรมชาตินะ เกิดจากความฝัน เกิดจากการลงมือทำฮะ เขาบอกว่าไม่มีความสำเร็จใด ที่เกิดขึ้นได้โดยไม่ลงมือทำ อยากมีก็ต้องสร้างฮะ นี่ มะม่วงหิมพานต์ฮะ แค่ไม่กี่ต้น กินไม่ทันแล้วฮะ ก็นี่ฮะของโปรด ของโปรดเลยขี้เหล็ก ขี้เหล็กก็ปลูกเป็นแถวอย่างเงี้ยนี่ เดี๋ยวไม่ตัดแต่งเลย เดี๋ยวมาตัดแต่งแล้วก็เก็บยอดขี้เหล็ก ไปต้มนะ ต้มสักสองน้ำ เสร็จแล้วก็ปั้นเป็นก้อน ใส่ถุง ไปใส่ช่องฟิตไว้ ทำเป็นเสบียง ไว้กินได้หลายเดือน เดี๋ยวมาตัดแต่งอีกที พร้อมกับเก็บยอดน่าจะเป็น วันพรุ่งนี้เดี๋ยวดูวันนะเวลากัน ไม่ค่อยว่าง ขี้เหล็ก ปลูกแค่นี้ พอกินสบายๆ นี่ พื้นที่ไม่ได้เยอะมากฮะ จะพาแวะตรงนี้นิดนึง ชมบรรยากาศ ยามเช้า สวยไหม นี่ ต้นชะอม นี่ต้นมะนาว ของกินทั้งนั้นเลย ชมสวน มะพร้าว อันนี้มัน เจอด้วงทำลายยอดไปก่อนนะ ดูแลไว้เดี๋ยวมันก็โต มะม่วง ข่าข่า ข่าอ่อนก็มี นี่เราขุดไปไว้ทำกับข้าวสักหน่อย